สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการเม้าท์ทองมองเทรนด์กับผมฟิวนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราคาทองคำเนี่ยได้เบรกขึ้น 1,300 เหรียญขึ้นมาแล้วนะครับ ช่วง 4 โมงของวันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ 1,308 เหรียญแล้วก็เรียกได้ว่าขึ้นมายาวเลยนะครับ หลังจาก Brexit เมื่อวานที่ผ่านมาครับก็ไม่สามารถ โหวตผ่านร่างฉบับใหม่ที่ไปยื่นต่อสภาพยุโรปได้นะครับ ก็นางเทเรซาเมย์ครับเมื่อวานแพ้ 391 เสียงต่อ 242 เสียงนะครับ ก็เห็นว่าแพ้ไป 149 เสียง ซึ่งก็เมื่อเทียบกับการโหวตครั้งแรกเนี่ยก็โหวตครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ 432 เสียงต่อ 202 เสียงนะครับ เห็นว่าโหวตครั้งแรกแพ้ไป 230 เสียง ก็เห็นว่ามีการ ไม่ผ่านร่างนะครับฉบับใหม่ แต่ก็ยังมีท่าทีที่ดีขึ้นอยู่ที่มีการแพ้น้อยลงมีคนเห็นด้วยกับแผนฉบับใหม่ของนางเทเรซาเมย์นะครับแต่ที่ในวันนี้ครับก็จะมีในส่วนของการโหวตแบบ no deal นะครับ ซึ่งเราก็มองว่าไม่น่าจะ ผ่านในส่วนของความเห็นชอบของสภาไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปครับวันมะรืนนะครับ ก็จะเป็นการโหวตเพื่อขอยืดระยะเวลา Brexit ออกไปก่อนนะครับ ซึ่งส่วนนี้แหละเรามองว่าเป็นปัจจัยที่เข้ามาหนุนราคาทองคำให้ขึ้นมาทำไฮที่ 1,308 เหรียญในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ อีกทั้ง ในส่วนของการขอยืดระยะเวลาไปก่อนเนี่ยนี่แหละเป็นปัจจัยเลยตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องติดตามกันอย่างดีครับ เพราะว่าทางฝั่งยุโรปในช่วงที่ผ่านมาครับเขาก็ออกมาพูดนะครับว่าไม่อยากเห็นการยืดระยะเวลาของการ Brexit ออกไปก่อนครับเขาต้องการความชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องครับ ซึ่งอังกฤษตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถให้ในส่วนนี้กับทางฝั่งสหภาพยุโรปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาทองคำจึงกลับเข้ามาในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ มีการพุ่งขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ อีกทั้ง รัฐบาลอังกฤษครับ ได้มีการประกาศแผนรับมือสถานการณ์ Brexit แบบไร้ข้อตกลงออกมาแล้วนะครับ โดยรัฐบาลอังกฤษวางแผนที่จะไม่เรียกเก็บภาษีสินค้าจาก ทางรัฐไอร์แลนด์เหนือครับ ซึ่งเป็นรัฐสมาชิกของสหภาพยุโรปที่เข้ามาในไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางสหภาพอาณาจักรนะครับ ก็ เริ่มมีแผนต่างๆออกมาให้เห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีท่าทีที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในส่วนนี้นะครับ ก็ไม่แน่ เราอาจจะเห็น Brexit แบบ no deal หรือ with deal ก็เป็นไปได้ 50-50 แล้วนะตอนนี้ นะครับ จากตอนแรกเนี่ยแทบพูดได้เลยว่า Brexit แบบ no deal เนี่ยอาจจะไม่เห็น แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่นะครับ ก็ทองคำก็พุ่งขึ้นมาในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยจากของฐานะประเด็นจากประเด็นนี้นี่แหละครับ อีกทั้งในระหว่างวันนะครับนายโรเบิร์ตไลท์ไทเซอร์เนี่ยได้ออกมากล่าวถึงในส่วนของประเด็นสงครามการค้านะครับว่าถ้าหากจีนเนี่ยมีการ ละเมิดข้อตกลงเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ ปรับขึ้นภาษีนะครับก็เอ๊ะยังไงเนี่ย <laughs> ช่วงที่ผ่านมานี้ก็เริ่มเหมือนมีท่าทีคุยกันรู้เรื่องแล้วครับแต่อยู่ดีก็ออกมาพูดอย่างนี้ใน วันนี้ซะอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เข้ามาหนุนทองคำต่อเนื่องทั้งประเด็น Brexit ทั้งประเด็นของสงครามการค้าที่ดูมีความตึงเครียดขึ้นมานิดนึงนะครับ อีกทั้งในคืนนี้ครับก็จะมีการประกาศตัวเลขยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนมกรานะครับเราก็คาดการณ์ว่า เพิ่มมีการขยายตัว 0.1% ครับเดิมขยายตัวที่ 0.1% เช่นกันก็ต้องมาติดตามกันเวลาทุ่มครึ่งนะครับ อีกทั้งมีการประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อ PPI ครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ออกมานะครับเราก็คาดการณ์ว่า มีการเพิ่มขึ้น 0.2% ครับเดิมนี่ติดลบ 0.1% นะครับก็คาดการณ์เป็นลบต่อทองคำนะครับในส่วนของดัชนี PPI และถ้ามาดูในทางเทคนิคกันหน่อยนะครับ ทางเทคนิคเนี่ยเราจะเห็นว่า ราคาทองคำเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะครับมีการอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเส้น pivot point ครับเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้าง ปรับตัวลงเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับและล่าสุดนะครับเนี่ยครับเริ่มกลับมายืนเหนือเส้น pivot point ได้แล้วนะครับ เป็นการบอกถึง สถานะเริ่มกลับมาอยู่ฝั่งซื้อมากกว่าถ้า คนเล่นสายเทคนิคเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็น่ามาอยู่ฝั่งซื้อมากกว่าเช่นกันนะครับโดยเรามองกรอบนะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,312 เหรียญครับ 1,325 เหรียญครับกับ 1,294 เหรียญครับแล้ว 1,285 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้ามองเป็นตัว 96.5 อยู่ที่ 19,820 บาทครับถึง 19,630 บาทครับ 19,410 บาทกับ 19,300 บาทนะครับ ส่วนกลยุทธ์ครับตอนนี้เนี่ยเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเบรกขึ้นมา 1,300 แล้วตอนนี้ก็เบรกมา 1,308 เหรียญแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยมองว่า เห็นว่า volume เนี่ยตัวของทองคำเริ่มมีกลับเข้ามาแล้วด้วยแล้วมีการเบรกมาได้แรงเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับ จุดเข้าซื้อใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยที่ให้รอซื้อแถวๆ 12,000 ปลายๆถึง 13,000 นะครับตอนนี้อาจจะต้องขยับขึ้นมาแถวๆ 1,305 เหรียญแล้วนะครับในส่วนนี้แล้วถ้า Take Profit ก็2แนวนี้เลยครับอยู่ที่ 19,630 บาทครับหรือ 1,313 เหรียญครับกับ 1,325 เหรียญครับหรือ 19,820 บาทนะครับ ครับในวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราสองคนนะครับสวัสดีครับ